สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ 2 นะครับ ในการแนะนำการใช้โปรแกรม AppSheet นะครับ ในการทำงานบน สร้างแอปบน AppSheet บนเว็บนะครับ แบบง่ายๆนะครับ โดยที่ คลิปที่ 2 นี้ครับ ก็จะมาดูว่าขั้นตอนการใช้งานเนี่ย โดยการสมัครสมาชิกเนี่ยทำยังไงได้บ้างนะครับ อย่างแรกนะครับ เราเข้าเว็บเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ appsheet.com นะครับ เข้ามาได้เลยนะครับ appsheet.com www.appsheet.com พอเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะเห็นนะครับ มี how to นะครับ วิธีการใช้งานนะครับ สร้างยังไง มีแพลตฟอร์มนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูครับ how to นะครับ นี่ครับพอเข้ามา how to ก็จะบอกขั้นตอนนะครับว่า เราสามารถ ทำอะไรได้บ้าง แล้วก็พัฒนาแอปอะไรได้บ้างทำยังไงได้บ้างอะไรประมาณนี้ครับ โดยใจความหลักๆของ AppSheet เนี่ยก็จะนำเสนอว่าเราไม่ต้องเขียนโค้ดนะครับ เราสามารถทำงานโดยด้วยการไม่ต้องเขียนโค้ด อันนี้เขาก็โชว์เป็น Excel ให้ดูนะครับ โชว์เป็นทำงาน Excel นะครับมีนี้เข้ามานะครับ นี่ก็จะเป็น how to นะครับ ต่อมาจะเป็นแพลตฟอร์มนะครับ ก็จะบอกว่าแพลตฟอร์มเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ นี่ครับก็มีนะครับ โลโก้อย่างที่เราเห็นนะครับ แล้วก็ AppSheet เนี่ยมีแอปพลิเคชัน เป็นตัวฟังก์ชันหรือฟีเจอร์นะครับอะไรบ้างนะครับ จะมีรูปภาพมี location สแกนบาร์โค้ดได้นะครับ มีตาราง dashboard นะครับงานนะครับ มีลายเซ็นนะครับ อะไรว่ากันไปนะครับ ก็ลองเข้ามาดูนะครับ ต่อไปก็จะเป็นราคานะครับ หมายความว่า ฟีเจอร์ที่เราจะใช้เนี่ย บางฟีเจอร์เนี่ยมันใช้ได้ไม่หมดนะครับ เราต้องซื้อนะครับ นี่ครับ ก็จะมีราคาต่างๆนะครับ 5 ดอลลาร์ต่อเดือน 10 ดอลลาร์ต่อเดือน แล้วก็มีแบบ Business Enterprise แล้วก็แบบฟรีนะครับ ต่อไปเป็น Simple App นะครับ ก็จะมีแอปตัวอย่างให้ดูนะครับ ก็กดเข้าไปดูโหลดได้นะครับ ต่อไปก็จะเป็น Enterprise Solution Box แล้วก็ Account นะครับ ที่จริงถ้าใครสนใจในเรื่องลึกนะครับ เราสามารถเข้ามาที่ how to ได้นะครับ how to ของตัว AppSheet นะครับ แล้วก็ แต่ how to ของเขาเนี่ยก็จะเป็นตัว Excel นะครับ Excel ลองมาใช้งานบน Excel ดูครับแล้วมาใส่ใน AppSheet ดูครับว่าทำยังไงนะครับ ก็จะเป็น how to ง่ายๆนะครับคร่าวๆนะครับ ให้เราทำนะครับ มีทั้งหมด 8 ขั้นตอนนะครับ ตอนสุดท้ายก็จะเป็น deploy นะครับ deploy app ไปอยู่บนมือถือนะครับ นี่ครับ แล้วก็จะมีตัวนี้ครับ start for free นะครับ พอเราคลิก start for free แล้วเนี่ย ก็จะเป็นการ ล็อกอินเข้าระบบนะครับ การล็อกอินเข้าระบบเนี่ย มันก็จะล็อกอินเข้าระบบได้ หลายรูปแบบครับ ก็มี Gmail มีอะไรพวกนี้ครับ ต่างๆ แต่แนะนำให้ใช้ Gmail นะครับ จะสะดวกที่สุดนะครับ ให้เรา เพราะว่าคนไทยก็ใช้ Gmail อยู่แล้วถูกไหมครับ ก็ล็อกอินผ่าน Gmail เข้ามานะครับ พอเราล็อกอินผ่าน Gmail เข้ามาเนี่ย ก็จะสังเกตว่าเราจะเห็นนะครับ ถ้าใครเคยสร้างงานผ่าน Google Form หรือว่าผ่าน Spreadsheet หรือว่า Google Sheet นะครับ บน Gmail นะครับ ก็จะเห็นไฟล์ต่างๆนะครับ พวกนี้นะครับขึ้นมา ที่เห็นเนี่ย เดี๋ยวในคลิปหน้านะครับ ในคลิปที่ 3 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับว่า เราจะมาใช้งาน ได้ยังไงบ้างนะครับ